สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ฟ้าได้มีโอกาสค่ะ พอดีว่ามาส่งพระท่าน มาสอบ บาลีหรืออะไรสักอย่างค่ะ ที่วัด ในเมืองนะคะ แล้วก็มาเจอตรงนี้ทุกคน เอ่อสอบถามชาวบ้านนะคะ เขาบอกว่าเป็นสะพานเก่าค่ะ แล้วก็ยังใช้งานได้นะคะ มีชาวบ้านก็เดิน ก็พระท่านก็เดินบิณฑบาตแถวนี้ แม่น้ำปราจีน คาดว่านะคะ ทุกคนเราจะลองเดินไปดูนะคะ เป็นสะพานเหล็กเก่าแก่ค่ะ พอดีว่าเก็บของอยู่แล้วก็ เออเห็นเข้ามาถ่ายรูปกัน ก็เลยจะลองมาบ้าง ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เราจะเดินไปถึงฝั่งนู้นดีไหม หรือว่า ไม่ไปดี โอ้ ทุกคนดูดูลวดค่ะ อืม รู้สึกว่า <laughs> นี่เขามีโรงทานค่ะ ก็ได้ไอติมมาด้วย ทุกคนเย็นสบายมากเลยค่ะ เออ เขาเรียก อุ้ย อุ้ย อุ้ยทุกคน กลับดีกว่า กลับดีกว่า เสียงเหล็กมันลั่น โอ้ย กลับดีกว่าค่ะ กลับดีกว่าเนาะ ไม่ไปแล้ว มาคนเดียวด้วย นี่ค่ะ อ่า ฟ้าไม่กล้าเดินไปค่ะทุกคน <laughs> เหล็กมันรั่น ก็เลยกลับดีกว่า พอดีแหละ พระท่านน่าจะพันฉันเพลเสร็จ ทุกคนดูฝั่งโน้นค่ะ สะพานโน้นเป็นสะพานใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสะพานเก่า ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย อากาศเหมือนฝนจะตก กลับดีกว่า เมื่อก่อนน่ะเอ่อมอเตอร์ไซค์น่าจะ ผ่านได้นะคะ